สวัสดีครับผมนะครับวันนี้พบกับผมครับช่างนงชัยวัฒน์เซอร์วิสนะครับ วันนี้มาดูแลรถ Mazda 3 นะครับ อาการของรถก็คือนะครับ เปิดกุญแจตำแหน่ง on นะครับ ไฟลูกกุญแจกระพริบนะครับ ไฟ AT กระพริบนะครับ เครื่องยนต์สตาร์ท เงียบไม่หมุนนะครับ เราจะมาดูสาเหตุกันนะครับ ตอนนี้เราจะทำการสแกนโค้ดนะครับ เราไปที่ auto scan นะ16 pin นะครับ ตัวนี้นะครับคอมพิวเตอร์ไม่สามารถตรวจสอบได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูสาเหตุกันนะครับ ว่าทำไมนะครับ คอมพิวเตอร์ถึงตรวจสอบไม่ได้นะครับ ครับในเบื้องต้นนะครับ เราจะมาตรวจสอบไฟนะครับ มาเลี้ยง air 4นะครับ ไม่มีกระแสไฟ 12 โวลต์มานะครับ <coughs> ไม่มีมานะครับ ในกรณีนี้นะครับ เราจะมาตรวจสอบนะครับ ชุด main รีเลย์นะครับ ก็คือรีเลย์ตัวนี้นะครับ ว่ารีเลย์ตัวนี้เสียไหมครับ ติดตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือรีเลย์ควบคุมเครื่องยนต์นะครับ เราจะใช้ นะครับ เครื่อง test รีเลย์ตรวจสอบนะครับ ก็คือนะครับ ลักษณะนี้นะครับรีเลย์เสียนะครับ คันนี้รีเลย์เสียนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนรีเลย์ดูนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนเข้าไปแล้วมีกระแสไฟ 12 โวลต์มานะครับ เราจะทำการใช้คอมพิวเตอร์ตรวจสอบดูนะครับ ตอนนี้นะครับ จะมีไฟรูปน้ำมันเครื่องขึ้นมาเพิ่มนะครับ แล้วก็มีไฟตำแหน่งเกียร์ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะใช้คอมพิวเตอร์ตรวจสอบดูนะครับ เข้าใหม่นะครับ เข้ามาสดาแล้ว on อ่านโค้ดดูใหม่นะครับ ตอนนี้นะครับ เครื่องสแกนสามารถเข้าได้ปกตินะครับ เราจะอ่านทั้งระบบนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเคลียร์โค้ดนะครับ ครับตอนนี้เครื่องยนต์สตาร์ทติดปกตินะครับ สำหรับ Mazda 3 นะครับ ไฟรูปกุญแจกระพริบนะครับไฟรูปแบตเตอรี่น้ำมันเครื่องตำแหน่งเกียร์ไม่ขึ้นนะครับ ไฟ AT กระพริบนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่นะครับ ก็ลองเอาข้อมูลนี้ไปใช้นะครับเพื่อจะมีประโยชน์กับท่านนะครับสำหรับผมช่างนงขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม